เขาจะตรึงเราอยู่ในการแสดงชั่วโมงกว่าๆนี้ได้อย่างไรนะ หรือจริงๆแล้ว เรา แค่อยากกลับมากอดตัวเอง พูดตรงๆจากใจเลยครับว่ามีความรู้สึกเดียวเลยว่า เฮ้ย มันเริ่มจากช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นความสนใจพิเศษหรือความบังเอิญก็ตามนะครับ ช่วงนี้ผมได้ตามเก็บผลงานนักแสดงที่แอบตั้งหมวดไว้เองว่านักแสดงหมัดเด็ด แปลตรงตัวสำหรับผมก็คือหนังหรือซีรีส์เนี่ยนอกจากตัวเอกพระนางแล้วเนี่ยหลายครั้งคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีตัวละครที่นักแสดงหมัดเด็ดเหล่านี้สวมบทอยู่ ซึ่งต้องยอมรับว่าหลายครั้งมันช่างมีพลังทวีส่งเสริมเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างมีรสชาติน่าจดจำจริงๆ อย่างในที่นี้ก็คือพี่เอี้ยงสวนีย์ อุทุมมาที่หลายๆคนคุ้นเคยจากป้านิ่มคอนสแตนตินแห่ง RANG ZONG นั่นแหละครับที่กวาดรางวัลในเกือบทุกเวทีซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญอีกนั่นแหละครับที่ผมเพิ่งตามเก็บ RANG ZONG อีกรอบก็ได้เห็นประกาศกิจกรรมละครเวทีเรื่องคนธรรมดาที่นำแสดงโดยพี่เอี้ยงนี่แหละครับแล้วก็คุณไกด์วชระบอกตามตรงเลยว่าไม่คิดอะไรมากเลยครับจำได้ว่าจองบัตรเดี๋ยวนั้นในแรกเห็นแล้วก็ตั้งตารอล่วงหน้าร่วมเดือนด้วยความตื่นเต้นยอมรับว่างานละครเวทีค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นชินนักสำหรับผมถ้าหากจะเทียบงานหลักปัจจุบันคงจะเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เราจะรู้ข้อมูลใดๆก่อนที่จะไปดูในโรงแต่งานนี้ตั้งใจว่าจะ set zero ครับไม่ทำการบ้านอะไรไปเลยนอกจากข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นที่มีมาในประกาศนั่นก็คือสถานที่ไหนใครแสดงแค่นั้นนะฮะไม่น่าเกินไปจากนี้เยอะแต่มาที่ความรู้สึกในก้าวแรกที่เข้าไปในสถานที่ที่ทำการแสดงนะครับมีการ setting จำลองบรรยากาศที่ทำงานมุมกระทัดรัดมุมหนึ่งส่วนอีกพื้นที่ประมาณอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมีการวางนั่งร้านเอาไว้แบบธรรมดาตามคอนเซปต์คนธรรมดาแวบเดียวในหัวที่มาหนึ่งประโยคนั่นก็คือเฮ้ยเขาจะตรึงเราอยู่ในการแสดงชั่วโมงกว่าๆนี้ได้อย่างไรนะก็เป็นคำถามแวบๆนะครับที่เข้ามาในหัวซึ่งมันมาเพียงแวบเดียวจริงๆครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคำตอบก็พร้อมที่จะเฉลยแล้วครับด้วยการแสดงที่เริ่มขึ้นในไม่นานสารตั้งต้นของเรื่องก็คือการค้นหาคนธรรมดาในเชิงธุรกิจที่ดูเหมือนการค้นหานี้ก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรใช่ไหมครับแต่พอการแสดงและเนื้อเรื่องเริ่มต้นขึ้นเขาก็สามารถฉายภาพและตั้งคำถามกับคนดูอย่างเราขนานไปด้วยในเวลาเดียวกันในส่วนของการนำเสนอที่ไม่ได้มาในมิติเดียวแต่มีชั้นเชิงในการฉายภาพที่น่าทึ่งในความครีเอทีฟของบททั้งจิกกัดและลึกล้ำและแน่นอนว่าการแสดงที่นักแสดงถ่ายทอดออกมาถือว่าเหนือชั้นจริงๆครับทั้งเนื้อหาในเชิง realistic และความ surreal จำลองภาพในความคิดที่นำเสนอได้แข็งแรงในท่วงท่าและอารมณ์ บทจะขำก็ขำมากจริงๆนะครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะ เรียกว่าขำขื่นก็ได้ แต่ยืนยันว่าขำมากนะขำขื่นสำหรับผมเนี่ยมันหมายถึงความ dark ของมนุษย์นะครับที่แสดงออกมาแบบ สมจริงแฝงความเจ็บปวดที่กระอักกระอ่วนแบบชวนหัวเราะร่าน้ำตารินอะไรแบบนั้นนะครับยกตัวอย่างเล็กๆแล้วกันนะครับแม้กระทั่งการแสดงบทโต้ตอบของลูกน้องกับเจ้านายเนี่ยที่ว่าไปเผินๆเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ด้วยความธรรมดาเนี่ยกลับแสดงพลังที่เป็นธรรมชาติมากจนทัชไปถึงใจเราแบบไม่ต้องหาเหตุผลซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อถึงฉากที่ต้องฉายความเป็นคนธรรมดาในบางฉากเนี่ยก็สามารถเรียกน้ำตาให้กับหลายๆคนที่มาชมละครคนธรรมดาเรื่องนี้ได้อย่างเอาซะอยู่หมัดเลยครับถึงขนาดว่าในบางโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมแทบอยากจะวิ่งลงไปกอดตัวละครตัวนั้นเลยทีเดียวแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ตั้งคำถามกลับมาที่เราว่าหรือจริงๆแล้ว เรา แค่อยากกลับมากอดตัวเองพูดถึงนักแสดงหลักสองคนนะครับนั่นก็คือพี่เอี้ยงสวนีนะครับคือเราเนี่ย เชื่อฝีมือแกอยู่แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่ามาดูในแรกตัดสินใจเนี่ยก็คือพี่เอี้ยงนี่เลยแล้วมันก็เห็นความ beyond ของการแสดงพี่เอี้ยงออกไปอีกหลังจากที่เราได้ติดตามผลงานของพี่เอี้ยงเนี่ยมาประมาณหนึ่งแล้วแต่มันพิเศษเหลือเกินครับที่เราได้เห็นพี่เขาเล่นแบบสดๆตลอด1ชั่วโมงแบบเหนือชั้นจริงๆกาแฟ <laughs> ใครที่ดูแล้วจะเข้าใจคำคำนี้ดีนะครับแต่สิ่งที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือคุณไกด์วชระนี่แหละครับที่สารภาพว่าไม่รู้จักเขามาก่อนเลยแต่เชื่อได้เลยครับว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยใครที่มาชมละครเวทีคนธรรมดาครั้งนี้ไม่มีใครที่จะไม่ทึ่งในความสามารถของเขาแน่นอนซึ่งอย่างน้อยเนี่ยแม้จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักชายที่ชื่อไกด์วชระแต่หลังจากเนี้ย ผมจะรอติดตามผลงานอื่นๆของเขาแน่นอนคนแปลกหน้าคนนี้ขอเอาใจช่วยครับอีกหนึ่งบทคนธรรมดาที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือคุณเอ็ดดี้นะครับในบทที่สุดจะธรรมดาราวกับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตจริงๆให้เราดูในเรื่องเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันถูกวางไว้ได้ลื่นไหลและสมจริงมากๆครับและความใส่ใจอีกหนึ่งธรรมดาไม่แพ้กันก็คือการออกแบบเสียงในครั้งนี้ของคุณแอนมณีเขาใช้วัสดุธรรมดาธรรมดานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นแก้วกระดาษบนเส้นด้ายถังพลาสติกรวมทั้งเกียงเกลี่ยปูนนี่แค่บางส่วนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเข้าคอนเซปต์คนธรรมดามากแต่ในภาพของความธรรมดาที่เรามองเข้าไปเนี่ยพลังในการทำงานของมันช่างมหัศจรรย์จริงๆครับและในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็สอดรับเป็นเนื้อเดียวกันกับการแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆสารภาพว่าในเวลานั้นจำราคาค่าบัตรไม่ได้เลยครับแต่พอดูจบเนี่ยถึงกับย้อนไปดูราคาบัตรเข้าชมอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกที่ได้เห็นราคาอีกครั้งหลังจากดูพูดตรงๆจากใจเลยครับว่ามีความรู้สึกเดียวเลยว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงคุ้มค่ามหาศาลขนาดนี้ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่สร้างสรรค์งานดีๆให้ชม จริงๆที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ มีในใจอีกหมื่นล้านคำครับที่อยากจะพูดถึงละครคนธรรมดาเรื่องนี้ แม้กระทั่งในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่ในเวลานี้ต้องรีบมาบอกทุกคนที่ฟังอยู่ในช่วงเวลาที่เผยแพร่ได้ไม่นานนี้ว่า ยังเหลือเวลาให้จองบัตรอยู่นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 มิถุนาเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้ว ตอนนี้เหลือครึ่งที่ 2 ครับ ก็คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 นี้ ได้ยินว่าวันที่ 11 เนี่ยเหมือนจะเต็มแล้วด้วยซ้ำราคาบัตรเนี่ยผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทีมงานเลยนะครับ แต่บอกจากใจว่าคุ้มค่าจริงๆ เดินทางไม่ยากครับ BTS ราชเทวี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description และการลองตัดสินใจกันดูนะครับ และถ้ามีโอกาสเนี่ยเราคงได้มาสนทนากันต่อกับเรื่องราวของ คนธรรมดาครับ